ไปไง
สวัสดีครับวันนี้อ่าวทิดเสมพร้อมครอบครัว
เห็นอยู่แล้วนี่เออ
เราเราจะพากันออกไปกินข้าวนอกบ้านหนึ่งวันนะครับ
วันนี้เราจะไปกินข้าวนอกบ้านกันหนึ่งวันนะครับ เนื่องในวันอะไรนะโอโซน
อุ้ยกล่องแฝงกล่องคืองามขึ้นนะ
เนื่องในวันอะไรโอโซน
เนื่องในวัน
ไปกินข้าวเนื่องในวันอะไรวันเกิดพ่อใหญ่
วันอะไร
วันเกิดพ่อใหญ่วัน
บอกง่าย
ไหนสวัสดีเขายัง สวัสดียัง
วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาเด้อวันเกิดพ่อใหญ่
พ่อเอเลี้ยง
ไปไปกัน
พ่อเอเลี้ยงวันเกิดแม่พ่อใหญ่
ซึ่งสถานที่ที่เฮาเลือกมื้อนี้ก็คือบ้านฉางริมน้ำนะครับอยู่ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัด ระยองนะครับ
ที่นี่บ้านฉางริมน้ำเด้อ
สองสามคัน
วันครบรอบวันเกิดสำหรับปีนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจาก ลูกสาวผู้ใหญ่แล้วก็ลูกเขยผู้ใหญ่ครับที่อยู่ทางไกลพุ่นละ
โอ้เยอะมาก
เพิ่นส่งเงินมาเป็นค่า
มี
อาหารสำหรับมื้อนี้นะครับ สำหรับลูกสาวผู้น้อยกับลูกเขยผู้น้อยก็ทำหน้าที่เป็นสารถีขับรถพาพ่อ <laughs> กับครอบครัวไปกินอาหารครับ ก็ถือโอกาสนี้ขอบใจหลายๆสำหรับลูก
สวยมาก
บ่ว่าจะเป็นลูกสาวลูกเขยหลานๆแล้วก็คนรอบข้างนะครับที่ เฮ็ดให้มื้ออาหารมื้อนี้เป็น มื้อที่อร่อยที่สุดครับสำหรับมื้อนี้เราเลือกสถานที่เป็นแบบซุ้มนะครับเป็นแบบซุ้มที่มันสิเป็น ซุ้มเป็นซุ้มเรียงรายกันอยู่จั่งซี้ล่ะเพื่อความเป็นส่วนตัวเนาะ
นี่ตรงที่เราจองไว้ ก็จะเป็นจังซี่
อันนี้มีน้ำอะไรไหม
และนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เวลาประมาณ เกือบๆสองทุ่มนะครับ บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นจั่งซี้ครับสวยงามมากๆ
นั่งนั่นละพี่
ศูนย์
อันนี้คือแซลมอนอันหยังเกาะแซลมอนหยังนี่
ศูนย์
ซาซิมิแซลมอนนะ
เออนั่งซื้อพ่อใหญ่ล่ะ
ซาซิมิแซลมอน มาแล้วครับเมนูแรก อ๋อว่าพ่อสิออกตังค์มันบ่ ทอดมัน และก็ได้เวลา รับประทานอาหารเย็นกันแล้วครับบัดทีนี้ เมนูสำหรับเมนูที่เราสั่งก็เน้นที่ความอยากของแต่ละคนว่าผู้ใดมักเมนูหยังเมนูใดมักเมนูหยังก็สั่งตามตามนั้นล่ะครับ และผลที่ออกมาก็สิเป็นแบบนี้แหละครับหลากหลายหลังจากกินกันไปคุยกันไปเนาะครับสักประมาณ
ครับ
เกือบๆสามทุ่มกว่าๆเนาะก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับบัดทีนี้อิ่มหนำสำราญสำหรับวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดสำหรับปีนี้ก็บอกเลยว่าทั้งอิ่มทั้งมีความสุขมีความสุขแล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจหลายๆครับที่ ลูกๆทุกๆคนเนาะให้การดูแล
เหรอ
take care แล้วก็ support มาตลอด support บ่ว่าสิเป็นวันสำคัญของครอบครัววันพ่อวันแม่ หรือว่าเทศกาลสำคัญสำคัญลูกๆก็สิให้ความสนใจให้ความสำคัญ สุดท้ายท้ายสุดก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ
เขาน่าจะจับปลามาให้กิน
สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ใช่ไหม